ค่ะ
ฟัง
ก็
ก็จริงๆจริงๆเราก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติแล้วเราก็รู้สึกผูกพันกับแบรนด์นี้ครับเพราะว่าเราก็เราก็ใช้อยู่ที่บ้านจริงๆอะเนาะแล้วก็ด้วยความที่บ้านของผมเนี่ยมันอย่างที่ทุกคนทราบเราติดน้ำแล้วก็มีเอ่อต้นไม้มีอะไรค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ผมกับครอบครัวแพ้ยุงมากๆแล้วเราก็ไม่ได้อยากจะโดนกัดเลยพอมีผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยเราก็อุ่นใจไปได้อีกเยอะเลยครับ
ใช่ อืม ใช่ ใช่ก็เหมือนเป็นการสร้าง awareness ให้คนได้รู้ด้วยแหละค่ะว่าไข้เลือดออกมันอันตรายอืม
ใช่ ถูกต้อง
ใช่ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีอะค่ะเพื่อมีติดบ้านไว้สำหรับทุกบ้านเนี่ยแหละเพราะว่าจะให้ไล่ตบยุงให้หมดก็ยากเกินไปไม่ไหวฉีดเช้าแล้วก็กลางคืน
จิตเย็น
ง่ายสุดเช้าเย็นค่ะ
เรียกว่าเป็นการตอบโจทย์กับทางครอบครัวของเราเลย
ตอบโจทย์เพราะว่าเด็กๆเดี๋ยวนี้เวลาแบบว่าเล่นชอบเล่นวิ่งไล่จับบ้างเล่นซ่อนแอบชอบไปซ่อนกันที่ไหนคะ
In inside the bushes, sometimes in the closet, sometimes
อยู่ใน
ภาษาไทยใช่ภาษาไทย
ที่ห้องที่ห้อง
ที่ห้อง
ข้างหลังผ้าม่านใช่ไหมคะ
And sometimes I hide behind the box.
อ๋ออยู่หลังกล่องด้วย หลังกล่องด้วย
Inside,
เพราะเนี่ย ชอบแบบแอบ
there's a lot of boxes inside the closet, and sometimes I hide.
ซ่อนเล่นซ่อน แอบแล้วชอบ โดนยุงกัดเป็นประจำเลยอะค่ะ
อย่างที่มีช่วงเสวนาด้วยครับได้มีความรู้อะไรเกี่ยวกับ
ค่ะคือทุกครั้งที่แบบเวลาไปงานไบกอนอะจะได้ความรู้เก็บกลับมาใช้ในชีวิตประจำวันได้
บอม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  บิมบอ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 ม บิมบอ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 ม
ง่าย ตลอดเลย ที่แล้วเราก็รู้ว่าอะสิ่งที่เราต้องเก็บที่บ้านอะมีอะไรบ้างห้ามทำให้บ้านรกเพราะว่ายิ่งบ้านรกเนี่ยเขาเรียกว่าหลืบที่ยุงสามารถแบบไปซ่อนไปแอบไปหลับได้แล้วก็
ลองนับนับในใจนะว่าอันเล็ก
มากัดเราตอนกลางวันหรือว่าพวกแบบว่าน้ำขังเอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และที่สำคัญอย่างพวกแบบขยะต้องเก็บทิ้งอย่าแบบไปแช่ไว้ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะ
มีสิบเอ็ด five สิบเอ็ด สิบเอ็ด
เล็กหรือใหญ่
มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่สามารถใช้ได้จริงตลอดเลย
อย่างช่วงนี้
คือคิดว่าทุกคนน่าจะเคย
Three,
คือคือคืออันดับแรกอยู่มาหกสิบปีเราเกิดมาเรารู้จักแล้ว
รู้จัก ใช่แล้ว
แน่นอน
เราเกิดมาเราก็รู้จักแบรนด์ไบกอนแล้วอ่ะแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยแหละเราเราใช้ตั้งแต่เด็กด้วยอะค่ะ
เชื่อมั่น
eight,
เชื่อมั่นในตัวแบรนด์ด้วย
zero, one.
อย่างช่วงนี้
ฮัลโหลฮัลโหล คือไข้เลือดออกบ้านเราเนี่ยคือไข้เลือดออกคนไทยมันอยู่คู่กันมานานมากเลยแล้วก็มีผู้เสียชีวิต แทบจะเกือบทุกปีเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอ่ออยากจะแบบสร้าง awareness ให้ทุกคนได้แบบระวังบางทีแบบว่ายุงตัวเล็กๆเนี่ยอาจจะทำให้เราแบบว่า ลำบากได้ก็เลยอยากจะป้องกันดีกว่าแก้อืม
ดีกว่า
ครับสุดท้ายครับให้ฝาก
ค่ะ
ใช่ก็อยากจะให้ทุกคนเอ่อนึกถึงโรคไข้เลือดออกด้วยนะครับเพราะว่าเป็นภัยที่ใกล้ตัวมากๆแล้วเราอาจจะไม่ได้นึกถึงมันว่าเออมันร้ายแรงแค่ไหนก็อยากให้ทุกคนเอ่อนึกถึงตรงนี้ไว้ด้วยมันมีวิธีแก้อยู่หลายอย่างนะครับก็อันดับแรกเลยก็คือเราจัดบ้านให้ไม่รกนะครับผมสองก็คืออย่าให้มีแหล่งน้ำขังที่เป็นเอ่อจุดเพาะของยุงขึ้นมานะครับสามก็หาผลิตภัณฑ์อย่างไบกอนนะครับมาใช้ที่บ้านเราก็จะปลอดภัยจากโรคนี้ครับผม
อืม อืม ค่ะ ใช่แล้วเขาสามารถกำจัดยุงได้ภายในสามวิด้วย อืมถือว่าง่ายสะดวกตอบโจทย์บ้านเราสุดๆเลยค่ะ
โอเคอ่ะพี่พี่ค่ะน้องสาว แต่งเขาข่าวดี
อ๋อ ค่ะ
ดีแล้ว
ค่ะ
ยังไงบ้างคะพี่กี้ในฐานะ
มีการมีการอยากพี
ก็คิดว่ามันก็ถึงวัยของเขาแล้วเหมือนกันเนาะเพราะเขาก็
เดี๋ยวเรา
ไม่ได้อายุน้อยแล้วอ่ะเขาก็ก็ถือเป็นคิดว่าเป็นช่วงที่กำลังดีในการที่จะแบบสร้างครอบครัวค่ะ
เรามีเซอร์ไพรส์ยังไงบ้างครับ
I need
แฟน
ก็เนี่ยก็ไปกัน
one. I need one.
เราสี่คนแล้วก็มีแม่กี้กับคุณพ่อทั้งหมดหกคนก็ไปเซอร์ไพรส์ที่นู่นที่ที่เขาขออะค่ะเขาไปขอกันที่ที่ไหนนะกระบี่ที่กระบี่เราก็แอบไปกันไป
กระบี่ครับ
flight หลังที่เขาบินอ่ะชั่วโมงหนึ่งค่ะ
พอน้องได้มาแบบเขาเรียกนะแชร์ความรู้สึกให้เราฟังยังไงบ้าง
เขาก็เขาก็ดีใจนะคะแต่กี้ว่าด้วยความที่เขาอ่ะแบบ รู้จักกันมาแล้วเป็นแฟนกันมาหลายปีมากๆอะไรเงี้ยเออ มันเลยมันเลยเหมือนเดิมอ่ะพูดถึงว่ามัน มันอยู่คนอยู่กันมานานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาก็ดีใจที่แบบอ่ะ มันมันถึงช่วงเวลาที่เขาได้ได้ไปในอีกอีกก้าวหนึ่งของชีวิตค่ะ
It smells really good.
เขาได้ ปรึกษาไหมครับแฟนของ
I want to eat some of that food and I felt.
หน้าโทรปรึกษาแบบเซอร์ไพรส์อะไรแรง
พี่ว่ามีแบบอ๋อเขาเขาก็จะมีแบบถามถามนิดนึงว่าเออช่วงนี้ว่างไหมวันนี้ว่างไหมแต่ว่าที่เหลือเขาเป็นคนจัดการเองหมดไม่ได้แบบไม่ได้คือเราไม่ได้ไปอะเราไม่ได้ทำอะไรเลยเราแค่ไปเฉยๆไม่ได้แบบว่าช่วยเหลืออะไรอย่างอื่นเพราะว่าตัวเนมเองเป็นคนจัดการทุกอย่างสถานที่ดินเนอร์เอยอะไรเอยโรงแรมคือเขาจัดการเรียบร้อยทุกอย่าง
เราพร้อมเตรียมเปย์น้องยังไงบ้างคะ
เปย์ต้องเปย์ด้วยเหรอ
เออ
อ๋อ ใส่ซอง
ยังยังยังไม่ได้คิดเลยครับ
ใส่ ยังไม่ได้คิดเลยอ่ะยังไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลยจริงๆ
แต่ก็ดีใจน้องๆจะได้เป็นเป็นฝั่งเป็นฝาตามพี่ๆแล้ว
<laughs> ใช่ใช่ก็ได้อย่างที่บอกว่าดีใจที่เขาเหมือนแบบได้ แบบก้าวสู่อีกช่วงหนึ่งของของชีวิตค่ะ
มีแนะนำน้องไหมคะว่าแบบหลังจากนี้จะต้องยังไงบ้างในการใช้ชีวิตจะเปลี่ยนไปแล้วนะจะเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ที่จริงมันอยู่ที่แต่ละคู่เนาะเราไม่สามารถที่จะแบบ บอกได้อะไรขนาดนั้นแต่อันไหนที่แบบว่าเรา เราเหมือนเราเราดูแหละแต่อันไหนที่แบบว่าเรารู้สึกว่าต้อง เหมือนเขาเรียกอะไรเหมือนเรา
คืนนี้สัตว์
Daddy,
สามารถให้ความคิดเห็นได้เราก็จะให้ความคิดเห็นอย่างนี้ดีกว่า
look, Daddy, Daddy,
คุณแม่ล่ะคะคุณแม่แบบ
ค่ะ
moment ที่แบบคุณแม่รอ
คุณแม่ก็ดีใจ คุณแม่ก็ดีใจเพราะเอ่อคุณแม่ก็ถามแบบถามผู้ชายตลอดว่าแบบเธอจะขอลูกฉันหรือเปล่าอะไรเงี้ยเธอจะขอลูกฉันหรือเปล่า
ใช่
แต่พอมาขอจริงๆบอกว่าอ้าวจะขอแล้วเหรออะไรเงี้ยบอกแม่แม่ แม่งงเหมือนกันนะแม่
แม่อยากรู้ก่อนไงแต่เป็นกลัว
ใช่
เริ่มอะไรยังไงบ้างไหมครับมีเริ่มอะไรบ้างไหม
เขาบอกว่าน่าจะแต่งปีนี้แหละแต่ว่าเรื่องวันที่อะไรเงี้ยยังยังดูดูอยู่ค่ะ
แต่แต่แต่คู่นั้นต้องบอกเลยว่าเขาง่ายๆเลยครับ
เอาเขาง่ายมากเลย
แบบว่า ชิลเป็นคู่ที่ชิลมาก
เขาแบบว่าเลิกตามสะดวกอย่างนั้นเลยอะเลิกตามสะดวกเดี๋ยวแบบจัดวันไหนอะไรยังไงคือไม่ได้
ตามสะดวก
เอาง่ายอ่ะเป็นเป็นคู่ที่แบบง่ายๆสบายๆเลิกตามสะดวกพี่ถามว่าแบบจะจัดเมื่อไหร่ไงเขาบอกว่าก็คงเอาเลิกตามสะดวกไม่ได้แบบว่าต้องต้องไปดูฤกษ์ดูชัยอะไรขนาดนั้นแล้วก็เออคงเอาแบบวันเสาร์เพราะว่าวันเสาร์เนี่ยทุกคนไม่ได้ทำงานทุกคนหยุดแล้ววันอาทิตย์ก็ไม่ต้องทำงานก็เอาแบบสะดวกสะดวก enjoy ได้แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ภายในปีนี้ใช่ไหมคะ คิดว่า
อืมที่ที่ที่เขาที่ ที่ที่ที่ไม่อยากที่ไม่กล้าบอกเพราะว่าเราไม่ได้เราไม่รู้อะไรเลย ว่าแบบ เออในปีนี้ก็คือหรือปีหน้าหรืออะไรเงี้ยแต่ว่า ที่ที่ไม่รู้เลยเพราะว่าเขาก็คงเป็นคนจัดหาสถานที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องดูว่าสถานที่ได้เป็นช่วงวันไหนอะไรยังไง
อ่ะพี่ค่ะล่าสุดคนเขาจัดอันดับว่าแบบ พี่กี้
ว่าแต่แล้วลูก
ก็คือรวยติดอันดับสามของประเทศอะไรอย่างนี
หลายๆคนเลยอ้ยากมีอาชีพเป็นพี่มากกี้
คนก็เลยแบบ อยากมีอาชีพเป็นมาร์กี้
ไม่พี่เอาจริงๆนะ พี่ อยากจะเหมือนแบบอยากจะบอกให้ให้ทุกคนแบบเปลี่ยนความคิดนิดนึงแต่ว่าแต่ละใครจะคิดอะไรก็แล้วก็แล้วแต่แต่สำหรับเราอะเงินของคนอื่นไม่ใช่เงินของเราของของคนอื่นไม่ใช่ของของเราท่องเอาไว้ของของคนอื่นไม่ใช่ของของเราเงินของคนอื่นไม่ใช่เงินของเราเพราะฉะนั้นอย่าคิดจะไปเอาของของคนอื่นเพราะขนาดของเราเองเวลาเราทำเวลาเราหาเราหาด้วยความยากลำบากเราก็หวงของเราเพราะฉะนั้นการที่แบบว่า
It's a small
แบบการที่เราอยากได้ของของคนอื่นมาเป็นของตัวเองโดยใช้วิธีลัด มันอาจจะไม่ได้ดีเสมอไป
ตัวพี่พกกดดันไหมคะ พอพอมีข่าวมาแบบ
อะไรคะ
เออไม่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 ผมชิวๆอยู่แล้วครับสบายสบายครับผมใช่
หลายคนก็อยากเป็นอาชีพเป็นมาร์กี้อะค่ะบอกว่า
เออไม่ได้แล้วเพราะว่ามีมาร์กี้คนเดียว
โอ๊ย ใช่แต่เขาดูแลเราดีอันนี้เราก็ต้องให้เครดิตเขาดูแลดีแบบดูแลตัวเราดีดูแลลูกดีแล้วก็น่ารัก
หลายๆคนก็แอบถามถึงเรื่อง ของตู้เสื้อผ้าเป็นยังไงคะในคลิปเห็นมีการ renovate ตอนนี้มันหมดไปเท่าไหร่แล้วคะกับการทำ
อ๋อ
ยังไม่ขยับเขยื้อนสักทีเลยอ่ะ
ยังยังเอ่อตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนที่ว่าเหมือนเช็คกับเอ่อคนที่ทำโครงสร้างอะครับเรื่องน้ำหนัก ว่าทำได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมเพราะว่าเอ่อเราก็ไม่อยากที่จะแบบว่าทำปุ๊บแล้วอีกเดี๋ยวมันพังขึ้นมาใช่ปลอดภัยเป็น
Down.
มาไว้ก่อน
ในรอบ
I'm so hot, Mama.
เท่าไหร่ วางไว้เท่าไหร่อะได้ไหมคะ
เยอะไหมคะ
โอ้ ยังไม่
ยังไม่ได้ลงตัวตอนแรกลงตัวแล้วเสร็จแล้วเหมือนประมาณว่าที่ทำมามันเอ่อโครงสร้างมันไม่ได้ก็เลยไปแก้เลยยังไม่รู้ว่าไอ้ล่าสุดเนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนอะไรยังไงแต่เราก็อยากจะให้แบบมันไม่เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะก็มัน
เท่าไหร่
Yeah, I take it off.
พอเหมาะพอควรได้แล้วค่ะใช่
แต่ก็ทำทั้งชั้นเลยถูกไหมคะ
ครับ
ทั้งชั้นไปเลย
ครับ เป็นคนชอบแต่งตัวครับผมใช่ก็
ไม่ไม่อยากรู้ว่าเสื้อผ้าบางบางชิ้นที่แบบเราไม่ใส่แล้วเราจะมีการแบบมาแชร์
เออจริงๆเราเราเราเสื้อผ้าที่ไม่ใส่เนี่ยผมจะออกเป็นสองแบบก็คือหนึ่งก็เอาไปบริจาคครับผมกับอีกอันหนึ่งก็คือไปขายในราคาที่แบบถูกมากๆซึ่งเราจัดกันเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วบางบางปีทำสองสามหนด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ตอนนี้มันก็เหมือนมัน add up เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเรารู้สึกว่า space ชั้นสามมันไม่ค่อยได้ใช้แล้วเราก็อยากจะมีที่ที่มันเก็บของของเราแบบดีๆบางทีเราเราเลือกเสื้อผ้าบางทีมันทับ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 กันเราก็มองไม่เห็นด้วยแล้วเราบางทีก็ลืมด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนมากมีการแบ่งไปบริจาค
No, avocado.
ทั้งสองเลยครับมีบริจาคด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ไปขายในราคาที่ถูกมากๆถูกแบบเหมือนแทบจะให้เลยใช่ใช่
No, no.
อย่างล่าสุดแฟนๆเขาลุ้นว่าแบบที่จะกลับเล่นละครไหมอะไรอย่างเงี้ย
Avocado, avocado, avocado. This
เราไม่ได้แบบว่าไม่ได้ไม่รับหรือไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างที่เห็นว่าละครทุกวันนี้ผลิตก็น้อยอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยถ้าสมมติมีติดต่อมาเราดูว่าเรา
is how you play. Play. If, no,
โอเคไหมคิวช่วงนั้นแบบพอได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
if I would
ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่ว่าแบบว่า
change your name.
แต่งงานมีลูกแล้วไม่เล่นนะไม่ใช่นะแบบบางคนก็เข้าใจแบบแบบแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ใช่แบบนั้น
A B C F G
ที่ไม่ได้เล่นละครมา
H I
ที่น่าจะไม่ได้เล่นมาสองสามปีอะไรแถบๆเนี้ยค่ะใช่
J K L M N
เรามี moment แบบ
O
แบบว่าในการเล่นละครกอง
P Q R S
คือที่จริงอ่ะสอง
T U
ประมาณปีครึ่งที่แล้วพี่ถ่ายไปเรื่องนึงแต่ว่ายังไม่ได้ on ใช่ยังไม่ได้ on ก็เลยเนี่ยรอเรื่องเนี้ย
V W X Y and Z. Bing.
ที่ถ่ายเสร็จไปแล้วอ่ะให้ได้ on ก่อนค่ะแต่ว่าถ้าสมมติยังไม่ on แล้วมีเรื่องใหม่มาแล้วก็แบบมันเวลาได้อะไรได้ก็ยินดีค่ะ
Mia.
มีมีอยากเอาน้องๆแบบไป ร่วมจอยใน
Mommy, are we done yet?
เอ่อวงการบันเทิงบ้างไหมคะเด็ก
คุณ มีก้ามีการเล่นละครได้ไหมครับเล่นเป็นไหมครับเป็นไหม
ไม่นะ
ไม่ได้อะครับแต่เวลาอยู่บ้านนี่โอ้โห acting เก่งมากเลยนะครับเราอืม acting เจ็บก็ได้
ๆเออหรืออยากเป็นนักร้องไหมลูก
แกล้งร้องไห้ก็เก่ง หลบเลยเมียคะเล่นละครไหมคะแล้วร้องเพลงได้ไหมคะได้อะค่ะ
อ่ะโอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
มายืนถ่ายรูปแป๊บนึงแล้วยืนถ่ายรูปแป๊บนึงยืนถ่ายรูปแป๊บนึงครับมา
อ่ะถ่ายรูปแป๊บนึง no no no
อันนี้อันนี้อันนี้ระวังที่เดิมระวังที่เดิม
สนใจเนาะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว